ก็สวัสดีพี่ๆแฟนมันมวยทุกคนเลยนะคะ วันนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วนะ มาอยู่กันกับช่องมวยเจ็ดสี่เจ็ดของเรานะคะ ทุกคนคะวันนี้มาเจอกันในศึกมวยไทยพันธมิตรนะคะ วันจันทร์ ที่ สี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะณเวทีมวยกองทัพอากาศภูตะเตมีนะ เออ ถ่ายทอดสดผ่านทางช่อง เจ เค เอ็น กด สิบแปด นะคะ แล้วก็กลุ่มพลังใหม่นั่นเองเนาะ โดยมีคู่ชกกันทั้งหมด สิบ คู่นะ เริ่มชกกันตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาสิบห้านาทีนะคะ หกโมงเย็นวันนี้นี่เองเนาะ อืม สำหรับวันนี้นะคะ ทุกคนคะ มีคู่ที่แบบ คู่ที่น่าจับตามองหลายคู่กันเลยนะคะ เป็นชิงแชมป์ประเทศไทยนะคะ รุ่น หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ปอนด์นะคะ แล้วก็รุ่น หนึ่งร้อยสามสิบห้า ปอนด์นะคะ แล้วก็มีรุ่น หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ปอนด์ด้วยนะคะ เออ เป็นที่น่าจับตามองเลยนะคะ ในศึกครั้งนี้นะ สำหรับใครที่อยากจะรับชมการถ่ายทอดสดก็กดลิงก์มาได้เลยนะคะ สมัครวันนี้ไม่มีขั้นต่ำเลยนะคะ ทุกคนคะอ่ะเดี๋ยววันนี้จะมาวิเคราะห์เป็น ชิงแชมป์ประเทศไทย หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ปอนด์นะคะ ทุกคนคะอ่ะฝั่งแดงฉัตรพลอยสอพูลสวัสดิ์นะคะ ฝั่งน้ำเงินเพชรศิลาวออรุชานะคะ ทุกคนคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูรูปร่างสถิติแล้วก็หน้าตาของทั้งคู่กันเลยนะคะ ทั้งคู่นะคะปะทะกันในพิกัดน้ำหนัก หนึ่งร้อยยี่สิบ ปอนด์นะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ปอนด์นั่นเองเนาะ อ่ะมาเริ่มต้นกันที่ฝั่งแดงนะคะ ฉัตรพลอยสอพูลสวัสดิ์นะคะ อายุ ยี่สิบห้า ปี ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เซนติเมตร เป็นมวยมาจากจังหวัดกรุงเทพมหานครนี่เองนะคะ ชกมาแล้วมากกว่า หนึ่งร้อย ครั้งนะ มวยถนัดเป็นมวยฝีมือนะคะ ซ้อมที่แสงมรกตนั่นเองค่ะ ชกล่าสุด สาม เดือน สิบสาม วันเลยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูสถิติ สาม ฟอร์มล่าสุดของฉัตรพลอยกันก่อนนะ สถิติ สาม ฟอร์มล่าสุดนะคะ ก็ได้ไปชนะน็อกยก สี่ นะคะ ให้กับแก่นพิทักษ์นะคะ ในศึกมวยไทยพลังใหม่ไปนะ แล้วก็ต่อมาก็ได้มาชนะคะแนนนะคะ ของแก่นพิทักษ์อีกรอบหนึ่งนะคะ ในศึกจ้าวมวยไทยนะ แล้วล่าสุดที่ผ่านมาเลยนะคะ ก็ได้ไปชนะคะแนนให้กับฤทธิเดชนะคะ ในศึกมวยไทยพลังใหม่นั่นเองเนาะ เออ ก็ถือว่าชนะต่อเนื่องกันมาเลยนะคะสำหรับสามไฟท์ที่ผ่านมานะ อ่ะเดี๋ยวมาดูกันทางฝั่งน้ำเงินกันบ้างนะคะ ทางฝั่งน้ำเงินนะคะ เพชรศิลานะ อายุ สิบเก้า ปี ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตรนะคะ เป็นมวยมาจากจังหวัดอุดรธานี ชกมาแล้วมากกว่า หนึ่งร้อย ครั้งนะคะ มวยถนัดเป็นมวยซ้าย มวยฝีมือนะ พิกัดน้ำหนักชั่งวันนี้อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ ปอนด์นะคะ อ่ะ สถิติการชกล่าสุดนะคะ สาม เดือน สิบเอ็ด วันนะ เออ ก็ราวๆคราวเดียวกันกับทางด้านฝั่งแดงเลยนะคะ อ่ะมาดูสถิติ สาม ฟอร์มล่าสุดของเพชรศิลานะคะสถิติ สาม ฟอร์มล่าสุดนะคะ เพชรศิลาก็ได้ไปชนะคะแนนให้กับแก่นแก้วสอบุญมีฤทธิ์นะคะ ในศึกมวยเด็ดสังเวียนเดียดไปนะคะ แล้วก็ต่อมานะ ก็ได้ไปชนะคะแนนให้กับเสาโทออัจฉริยะนะคะ ในศึกมวยมันสนั่นเมืองนะคะ แล้วล่าสุดที่ผ่านมาเลยนะคะ ก็ได้ไปแพ้คะแนนให้กับดีเซลเล็กเพชรยินดีอะคาเดมี่นะคะ ทุกคนคะ ในศึกมวยมันวันศุกร์นะคะ ป้องกันแชมป์ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ปอนด์นั่นเองเนาะในเวทีมวยรังสิตนะ เออสำหรับคู่นี้ก็ผ่านร้อนผ่านหนาวมามากพอๆกันเลยนะคะอ่ะสำหรับคู่นี้นะขอเชียร์ไปทางด้านฝั่งแดงแล้วกันค่ะทุกคนค่ะฉัตรพลอยสอพูลสวัสดิ์นะคะ ทุกคนคะสำหรับพี่ๆแฟนมวยคนไหนมีความคิดเห็นกันอย่างไรก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะทุกคนคะวันนี้ขอออกช่อไปทางฉัตรพลอยนะคะทุกคนคะสอพูลสวัสดิ์นะฝั่งแดงนะคะทุกคนคะฝากไว้ด้วยนะฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะน้องจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปให้พี่ๆรับชมกันนะคะสำหรับพี่ๆคนไหนที่สนใจจะเข้ากลุ่มมวยหูมวยตู้นะคะ มารับทีเด็ดดีๆกับทางเรานะคะ มารับทีเด็ดเด็ดๆจากทางมวยเจ็ดสี่เจ็ดของเรานะคะ เรามีกลุ่ม วี ไอ พี รองรับให้พี่ๆเลยนะคะ เข้ามาพูดคุยกับระดับเซียนระดับประเทศเลยนะคะ ทุกคนคะใครสนใจก็กดลิงก์มาได้เลยนะคะ โอเคค่ะ สุดท้ายนี้ก็ฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องทาง Facebook Fanpage แล้วก็ TikTok ไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆจากวงการมวยไปนะคะ โอเคค่ะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะคะ ทุกคนคะวันนี้สวัสดีค่ะ